มื้อนี้ก็ได้ข้าวผัดจ้า พู้น ข้าวผัด ต้องกินกับกล้วยเนาะจ้า จึงจะอร่อย นี่ ข้าวผัดอร่อยเลย กินกับกล้วยถึงจะแซ่บ <laughs> นัว นี่นะจ๊ะ กินคำโตๆ อย่างนี้นะจ๊ะ โอ้ย อยู่ไฮ่ก็จะแม่นแมลงวันเยอะ แต่ว่าเราต้องไล่พร้อมกินพร้อมนะจ๊ะ กินคำโตๆ ข้าวผัดก็ธรรมดาอยู่จ้ะ ผัดใส่ไข่ <laughs> ธรรมดาคักนะจ๊ะ ผัดใส่ไข่ กินอยู่ป่ากินส่ำนี้ก็พอนะจ๊ะ บ่ต้องกินหลาย กินจานเดียว อาหารจานเดียว อีหลี นี่อาหารจานเดียวข้อย น่ากินบ่เนาะจ๊ะ อาหารจานเดียว กินหมดจานนี่ก็อิ่มแล้วล่ะจ้ะ นี่ก็ต้องคนคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนจ้ะ ถึงจะกินแซ่บอร่อยนะจ๊ะ คน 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 คนก่อนนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ อาหารบ้านข้อยส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว กินก่อนเด้อจ้าเด้อ บัดนี้